นี่ฮะ กิ่งตอนทดลองของผม หลังจากที่มะขามเทศอายุได้8 เดือน 9 เดือนผมก็นี่เลยฮะ ลงกิ่งตอนเลยนะครับผมปลูกเอียงนะครับตอนนี้3 เดือนกว่าแล้วฮะจะ4 เดือนแล้วฮะ ยังอยู่ดีนะครับ11 กิ่งครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีตายสักต้นนะครับเพราะอะไร ดูนะครับผมปลูกใต้ร่มมะขามเทศเห็นไหม ถ้าร่มพร้อมพี่เลี้ยงพร้อม ปลูกกิ่งไปน้ำถึงไม่มีตายครับผมรับประกันฮะ ผมไม่ได้ขายกิ่งตอนนะครับ <laughs> ไม่ต้องติดต่อเรื่องกิ่งตอนมานะครับผม ดูครับ มี ใบใหญ่ใบงามเนี่ยฮะนี่ก็กิ่งตอนนะฮะผมปลูกใต้ต้นมะขามเทศหมดเลย แล้วไม่มีตายเลยครับตอนนี้รอยอดธรรมชาติมาอย่างเดียว ยอดธรรมชาติคือยอดที่ ต้นผักหวานเมื่อเขาสะสมอาหารเพียงพอแล้วเนี่ย เขาจะแตกยอดมาสำหรับ เลี้ยงต้นเป็นต้นธรรมชาติของเขาเลยเป็นยอดธรรมชาติของเขาเลยรอบนั้นไม่ต้องเด็ดออก กิ่งตอนทุกต้นนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ นี่คือผมปลูกเอียงเพิ่งรดน้ำไปเมื่อวานก่อนดินยังชื้นอยู่ ผักหวานทุกต้นนะครับ หลังจากตัดจากกิ่งตอนแล้วนะฮะ เหลือแต่ตุ้ม เราเอาไปตั้งในห้องน้ำต่อให้เราไม่ปลูกลงดินนะครับเขาก็จะแตกยอดอย่างเงี้ยมาเยอะเลย แตกตามธรรมชาติของเขาเลยแตกมาเยอะเลย แล้วเราก็จะคิดว่าเอ้ยมันรอด มันแตกยอดแล้วมันต้องไม่ตาย แต่รู้ไหมว่าที่เขาแตกยอดนั้นเพราะอาหารจากในตุ้มของเขา ในตุ้มที่ตัดมา ใช่ครับ ถ้าเราปล่อยยอดพวกเนี้ยไว้เยอะเกิน นะครับเวลามันแตกมาเท่าไหร่เราปล่อยหมดเลย20 ยอดเราปล่อย20 ยอดแล้วเราก็มาอวดเขาว่าเอ้ยรอดแล้ว20 ยอดผมรับประกันได้เลยฮะ ไม่เกิน2 เดือนครับ ก็จะเหี่ยวตายครับ เหี่ยวยังไงเริ่มเหี่ยว จาก ยอดลงมาทีละยอดทีละยอดทีละยอดถ้าเราไม่เด็ดรีบเด็ดทิ้งนะฮะ เขากิ่งเขาก็จะเริ่มเหี่ยวแห้งตามลงมายันโคนครับแล้วก็จะตายโดยสมบูรณ์ฮะ 100% ของผมไม่มีตายฮะกิ่งตอนของผมเพราะอะไร ยอดแรกนะครับเวลาเราเอาลงดินหรือเราลงชำในกระถางแล้วนะครับ เขาจะแตกมาเยอะเท่าไหร่ก็ช่าง เราเลือกยอดที่อวบที่สุดสมบูรณ์ที่สุด ไว้ไม่ต้องเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็น2กิ่ง1กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4กิ่งขึ้นอยู่กับขนาดกิ่งของเรานะฮะขนาดกิ่งเพราะว่าผักหวานป่า ยอดแรกๆอาหารได้จากตุ้มกับกิ่ง กิ่งนะครับอาหารเขาได้จากกิ่งนะครับ ผมถึงบอกไงครับว่า กิ่งตอนผักหวานป่า กิ่งต้องแกร่ง ผิวต้องนี่เลยครับสีน้ำตาลแบบนี้นะฮะ กิ่งแก่ง ผิวสีน้ำตาลคือไม่แก่เกินไปแล้ว ไม่อ่อนเกินไป เพราะอะไรเพราะกิ่งพวกนี้จะสะสมอาหารในลำต้นเยอะ ในกิ่งเขาเยอะน้ำเลี้ยงจะเยอะพอที่จะเลี้ยงยอดได้ ถ้า ยอดเขามีเยอะเราเด็ดออกเราปล่อยไว้แค่ 3-4 ยอด หรือไม่ก็ 5-6 ยอดขึ้นอยู่กับขนาดกิ่งอย่างที่ผมบอก ถ้าเราได้กิ่งอ่อนไปมีโอกาสรอดไหมมีครับแต่ว่าเราต้องตัดกิ่งให้สั้นเพื่อ ลดการคายน้ำของเขาครับกิ่งตัดถ้ากิ่งอ่อนนะฮะตัดคืบเดียวพอเพื่อรักษากิ่งของเขาแล้วรอให้รากเขาหาอาหารแล้วเขาจะแทงกิ่งมาแล้วเราไม่ต้องปล่อยกิ่งไว้เยอะ 1-2 กิ่งพอเพราะของเขากิ่งอ่อนแน่นอนครับอาหารในลำต้นน้อยเขาหาอาหารได้จากรากจากในตุ้มเท่านั้น โอกาสรอดมีครับกิ่งอ่อน กิ่งรากน้อยมีไหมก็มีครับคือตัดให้สั้นแล้วปล่อยยอดให้น้อยเพราะยอดแรกอย่าลืมครับยอดแรกไม่ใช่ยอดที่เขาจะเติบโตเป็น ต้นใหญ่หรือตัว หรือกิ่งใหญ่โดยสมบูรณ์นะฮะไม่ใช่ลำต้นนะฮะ เขารีบออกกิ่งแรกมาเพื่อที่จะสังเคราะห์แสงหาอาหารไปบำรุงรากนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไว้เยอะ ที่จะไว้เยอะจริงๆคือเมื่อเขาสะสมอาหาร รากเขาเดินดีสะสมอาหารได้เพียงพอประมาณ 2-4 เดือนเขาจะแตก ยอดมาใหม่ตามกิ่งตามอะไรของเขามาหมดเลยครับ รอบนี้ ไม่ต้องเด็ดทิ้ง ยอดทุกยอดเป็นยอดธรรมชาติหมด จะโตเร็ว ยอดจะอวบและใหญ่และจะเป็นทรงพุ่มทันที รอบนี้ไม่ต้องเด็ดนะครับ จำได้ไหมครับว่ารอบแรกเด็ดทิ้งได้เพราะว่าเขาต้องการแค่สังเคราะห์แสงสร้างอาหารไปบำรุงต้นเห็นไหมครับเขาจะไม่โตจะไม่พุ่งจะไม่อะไรครับจะอยู่ประมาณนี้เพื่อสะสมอาหาร อาหารพอปุ๋ยพอน้ำพอปุ๊บ เขาจะแตกใหม่ แต่รอบเนี้ยแตกรอบที่สองนี่คือยอดธรรมชาติ ยอดธรรมชาติเขาจะ โตพุ่ง แล้วก็ ออกกระจายเป็นกลุ่มเป็นก้อน อันนี้แหละครับ ข้อดีของเขาคือเขาจะโตเร็ว ถ้าอาหารพร้อมรากพร้อมไม่ต้องไปกังวลนะฮะ ว่าเอ้ย เรากิ่งตอนผมเอายอดไว้น้อยจังเลย ยอดแค่นี้มันไม่พอเลี้ยงผมอยากได้ยอดเยอะๆจะได้ มียอด ตอนเก็บขายเยอะๆไม่ใช่นะครับคิดผิดนะครับผม บางต้นผมก็มีแค่ 3-4 ยอดบางต้นผมก็มี5 ยอดเห็นไหมฮะผมจะเลือกยอดอวบๆไว้นะฮะ ชุดนี้ยังไม่แตกยอดธรรมชาตินะครับนี่ครับปลูกให้เทียบให้เห็นเลยฮะระหว่างกิ่งตอนกับต้นกล้านะฮะ ดูไซส์ได้เลยฮะ นี่ฮะ นี่ครับมีกิ่งกระโดงมาแล้วครับแข่งกันได้เลยนี่ฮะ นี่ก็กิ่งตอนเห็นไหมครับ ผมปลูกเอียงทุกต้นฮะมัดล็อกกันลมพัดหมุนฮะ เนี่ยครับเขาก็จะไม่โตไปไหนเขาก็จะกิ่งประมาณนี้แหละครับผมแล้วก็รอยอดธรรมชาติ ยอดธรรมชาติมาคือ รอด 100% ครับทันทีครับผมกล้ารับประกัน ก็ตอนนี้ของผมก็ นี่มะขามเทศผมปลูกซ่อมที่หลังฮะ รู้สึกว่าจะต้นเล็กกว่าเขาอยู่ แต่ก็ <laughs> เหมือนจะติดดอกเห็นไหมฮะ อายุเขาได้เขาก็จะติดฮะฤดูกาลของเขา กิ่งตอน ผมปลูกไว้2แถวนะฮะแค่2แถว แถวที่ร่มมะขามเทศพร้อมเท่านั้น นี่ฮะ นี่ก็กิ่งตอนของผมนะฮะไม่มีตายครับเขาจะอยู่ทรงประมาณนี้ครับรอน้ำพร้อมปุ๋ยพร้อมครับแล้วเขาจะแตกยอดพุ่งไปเองฮะ แล้วบอกครับว่าไม่มีตายนะครับปลูกใต้ร่มมะขามเทศ พี่เลี้ยงพร้อม นี่ครับ ต้นปลูกซ่อมก็มีดอกแล้วฮะ นี่ฮะ ทำไมผมถึงเน้น นี่นะครับกิ่งตอนผมบางต้นก็มีไม่เยอะนะฮะ นี่ฮะ กิ่งกระโดงเป็นไงฮะ ยังน่าชื่นใจนะครับที่เห็นแบบนี้ <laughs> ดูใบครับ นี่ฮะมีทั้งกิ่งตอน มีทั้งต้นกล้าฮะ ทำไมผมถึงเน้นมะขามเทศเป็นพี่เลี้ยงนะครับ มะขามเทศของผมคือเพชรนนไทยฮะ เข้ามาให้ดูฮะ นี่ครับเพชรนนไทยไม่ค่อยมีหนามนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะ โฟกัสเห็นไหมเนี่ยครับไม่ค่อยมีหนามนะครับแต่ละกิ่งของเขานี่ครับเราจับได้เลยฮะเนี่ยฮะ ไม่ว่าเราจะเปิดแสงช่วงทำยอดหรือว่าช่วงอะไรนะเราสามารถ การออก ตัดออกได้ง่ายมากครับเพราะมันเป็นพันธุ์ที่ มันด้วยแล้วก็ไม่มีหนามด้วยจัดการกิ่ง ได้ง่ายมากฮะ มะขามเทศพันธุ์นี้แล้วโตเร็วนะครับ ฝักใหญ่มันนะครับผมอันนี้ เคี้ยวมันหยุดกันไม่ได้เลยจริงๆนี่ก็กำลังจะติดดอกติดฝักอีกเยอะเลยฮะ นี่ครับเพชรนนไทย สวนผมก็เน้นแต่เพชรนนไทยนะครับ ฝักไม่ขี้เหร่แน่นอน ดูฮะ ดูฮะ นี่ครับ ว่าแล้วก็ แอดมินก็ขอสักฝักแล้วกัน <laughs> เห็นไหมครับนู่นนะครับพุ่มนู้นเป็นไงฮะ นี่แหละครับ พี่เลี้ยงผักหวานทำเงิน ไม่แพ้ผักหวานเลย